Welcome to Genshin 4.7 กราบสวัสดีท่านผู้ชมพบกับผมเจริญนาม และตอนนี้ก็อยู่กับผมใน Genshin Impact กับช่วงทำนาเกลือ นี้อยู่กับ patch 4.7 ที่มาโคตรเร็ว แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ กับตัวละครใหม่ น้อง Clorinde เงาพิพากษาราตรีตัวละครใหม่ของเรานะ เดี๋ยวเราไปชม gameplay กันก่อนเลยแล้วกันนะ
Next breathing cycle, fire a non-lethal shot.
โอเค เราเข้าสู่ gameplay ของน้องที่จะลองเล่นดู สมชื่อสวยแซ่บและก็ดูกระดุมที่จะแอกหอกอยู่แล้วของน้องสิแม่น้องนี่ช่างจะเป็นผู้หญิงที่โนตมจริงๆนะ ก็เหมือนเดิมครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจะลองเล่นเธอแบบไม่เก็บรายละเอียดมากปะ
断罪の
動くな。
炎の盾。
影のカラスが優也を。
5時の炎。火に気をつけろ。
法の裁き、邪悪を狩り撃つ。
เป็นยังไงกันบ้าง ก็จัดว่า damage ใช้ได้นะโหบอกเลยว่ารุนแรงสมแล้วที่เป็นตัวแบกที่เคยมาช่วยน้องนาเวีย ในเนื้อเรื่องนะ วันนี้เราอยู่กับน้องนาเวียด้วย เราจะอัญเชิญเธอโดยการใช้นาเวียนี่แหละ
5 minutes later.
เอาละอาวุธผมเลือกไปแล้ว ก็ผมไม่เอาแหละนะอาวุธเพราะว่าเราหมดไปหลายโตดกับ patch ที่แล้ววันนี้เราจะเก็บแค่ตัวละคร เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่มีการคูณ 2 ในการเร่ง speed ของกาชา วันนี้เราจะไปแบบเรื่อยๆครับ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินไป ก็ครับ Clorinde นะ มากับตัวละครใหม่ท่าสายฟ้า ชื่อน้องอะไรวะ นั่นแหละ ผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Genshin แล้วก็เบนเน็ต แล้วก็โถมะนะ เอาละเพชรที่เก็บมาทั้งหมดจากการเล่นสายฟรี 81 เม็ดเราอัดฉีดให้กับน้องคอเรนาหรือเจคอเรนาของเรา ก็ไม่ได้คาดหวังแต่ก็คาดหวังนิดนึง แต่ไม่ได้คาดหวังมากว่าจะออกเพราะว่าเราทุ่มทุนให้กับท่านพ่อเมื่อแพทที่แล้วไปเยอะแล้ว ก็อย่าพูดพร่ำทำเพลเลยครับไป1เม็ดก่อนเลยวันนี้เราจะไปแบบช้าๆช้าๆอ่ะ1เม็ด1ไปม่วงออกเลยว่าเฮ้ยแหม ดาบเกลือเกลือ ไป80เม็ดแบบช้าๆ10โลแรก ก็ยังม่วงอยู่นะ ข้ามไปแล้วกันโอ้โหได้ตัวละครใหม่ค่าสายฟ้า นะครับ ไป20โล ยังไม่ออกนะสีทอง โทมะเบนเน็ต ตี6ทั้งคู่แล้ว โลที่3ป่ะช้าๆเรื่อยๆค่อยๆกิน โทมะเหมือนเดิม อ่ะโลที่4ยังไม่ทองค่ะยังออกแบบธรรมดา โลที่5แล้วจังหวะนี้ ยังไม่ออกเว้ยเฮ้ยโอ้ยังเล่นตัวอยู่นะ แหม อ่ะโลที่6 6นี่ต้องมาแล้วพวกโอ้ย6ก็ยังไม่มาเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่เล่นตัวอีกแล้ว เอาข้ามสิ แต่โลที่7นี่ต้องมาแล้วน้องน้องต้องมาแล้วน้องคอรินโลที่7ก็ยังไม่โผล่โอ้โหนี่ดันลึกสุดๆเลย นี่ขนาดเก็บมา80เมตรนี่ดันลึกมาก <laughs> อ่ะโลสุดท้าย โลที่80ออกแล้วครับสีทองแต่จะหลุดเลยหรือเปล่ามาดูกันดีกว่า ปั๊บ โอ้โห
フォンテーヌ卿決闘代理人、クロリンド
ไอ้ยะ
よろしく頼む。
นี่คือการสร้างสถิติใหม่
代理決闘の依頼ならば。
นี่คือการสร้างสถิติใหม่ของผม ที่ไม่เคยหลุดเลท3แพท โห เอ้ย ขอบคุณมากขอบคุณน้องเจเอ้ยเพื่อนของน้องเจขอบคุณ น้องฮอเรียนมากที่รักกันนะรักกันโอ้ พี่เก็บมาทั้งชีวิต เก็บมาตั้งแต่แพทท่านพ่อเพื่อให้ทันน้อง โอ้วันนี้เราไม่เกลือ วันนี้เราไม่เกลือจริงๆนะถ้าเกลือคือผมต้องเติมแต่ หมัดนี้เราไม่ต้องเติมและยังเหลือเพชรที่ใช้ได้อีกต้องเท่าไหร่
5 minutes later.
โอเคตะกี้แรกแต้มตะกี้ทั้งหมดไปก็ไม่ได้มาอีก10 เม็ดก็จะลองกดดาบดูผมรู้ว่าไม่ออกหรอกแต่ก็นะ สักหน่อยสักหน่อยเผื่อดวงมันเข้าไงไป ไม่ออกหรอกเห็นไหมเล่นตัว สมุดโง่ๆมาหนึ่งเล่ม ก็อาจจะเป็นที่เสียดายที่ไม่ได้เปิดดาบให้น้อง ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมหมดงบกับท่านพ่อไปแล้วก็ไปดูคลิปได้ว่าเยอะมากที่ทุ่มให้กับท่านพ่อ แล้ววันนี้เรามาได้ Clorinde อีกก็ขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนที่เข้ามาดูรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้กับผมซึ่งขอบคุณมากวันนี้เราไม่เกลือนะเราไม่ใช่ทำนาเกลือแล้ว ก็ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าผมกำลังจะเข้าซีรีส์ใหม่ และจริงผมก็รอคอเรียมาแหละก็จะทำ Genshin แต่ไม่เป็นไร ก็ spoil ไปเลยว่าผมจะไปทางแนว simulator แล้วเกมหน้าก็อาจจะไม่มี อะไรมากมายหรอกก็อาจจะลงวนอยู่ L กับนี้แล้วก็เกมใหม่ ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับ Genshin Impact ทำนาเกลือหรือเกมอื่นที่ผมจะทำนาเกลือ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวแล้วครับผม
射撃準備。